กองพันทหารช่างที่ สาม กองพลทหารราบที่ สาม ได้ดำเนินการติดตั้งรถสะพาน MFB เพื่ออำนวยความสะดวกในการจราจรที่บ้านด่านติง ตำบลจันอัด อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมา โดยทางหน่วยได้ดำเนินการติดตั้งรถสะพาน MFB ขนาด สามจุดแปดห้าคูณสิบห้า เมตร เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนในการสัญจรเข้าออกหมู่บ้าน โดยสะพานนั้นสามารถรองรับน้ำหนักได้ ห้าสิบสี่ ตัน โดยในการติดตั้งรถสะพานในครั้งนี้ ได้มีชาวบ้านในพื้นที่เข้ามาช่วยสนับสนุนในการช่วยเหลือขนกระสอบทราย เพื่อมาเป็นทางขึ้นสะพาน โดยเร่งดำเนินการให้แล้วเสร็จเพื่อให้ชาวบ้านสามารถใช้เส้นทางสัญจรได้ตามปกติ ซึ่งการลงพื้นที่ในครั้งนี้สามารถทำให้ชาวบ้านใช้เส้นทางในการสัญจรไปมาได้อย่างสะดวกมากยิ่งขึ้น และได้สร้างขวัญและกำลังใจให้กับชาวบ้านเป็นอย่างดี ผลการปฏิบัติเป็นไปด้วยความเรียบร้อย
ครับวันนี้ก็ได้รับความอนุเคราะห์จากกองพันทหารช่างที่สามจากค่ายสุรานารีนะครับตามที่ผมได้ แจ้งและเสนอความต้องการช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ที่ถูกน้ำกัดเซาะคอสะพาน ในการช่วยเหลือเบื้องต้นนะครับการประเมินการทำงาน ทางหน่วยงานกองพันทหารช่างได้ดำเนินการตั้งแต่เวลาสองโมงเช้า และได้ร่วมด้วยช่วยกันจากพี่น้องประชาชนในหมู่บ้านดับติงของเรานะครับพร้อมกับ อดีตรองนายกนะครับก็มาร่วมด้วยช่วยกันทีมงาน รถเกษตรกรนะครับที่ได้ร่วมกันช่วยขนกระสอบทรายมาลำเลียงทำสะพานเพื่อการสัญจรที่พี่น้องประชาชน จะดำเนินการ ข้ามไปข้ามมา ในการสัญจรที่จะไปทำงานในต่างถิ่นต่างแดนนะครับ ก็วันนี้ได้รับความอนุเคราะห์จากหน่วยงานกองพันทหารช่าง ที่สามค่ายสุนานารีด้วยดีเสมอมานะครับในส่วนตรงนี้ ผมในนามตัวแทนของผู้นำชุมชนผู้ใหญ่บ้าน ด่านติงตำบลจนัดก็ขอขอบพระคุณหน่วยงานที่ได้ อนุเคราะห์ และอนุเคราะห์ร่วมด้วยช่วยกันดำเนินการสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับผม